ครับคุณผู้ชมครับผมพาคุณผู้ชมมาที่เมืองแมนเชสเตอร์ประเทศอังกฤษนะครับอีกไม่กี่ชั่วโมงฟุตบอลนัดที่แฟนบอลทั่วโลกจับตาดู ศึกแดงเดือดระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลจะทำการคิกออฟที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดข้างหลังผมนี้นะครับซึ่งความพร้อมในด้านของผู้เล่น ฝั่งเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแม้ว่าจะได้ข่าวดีคือไมเคิลคาริกที่ต้องถอนตัวจากทีมชาติในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาน่าจะฟิตทันลงสนามได้แต่ว่าข่าวร้ายคืออาจจะขาดเวนรูนี่ศูนย์หน้าและกัปตันทีมคนสำคัญเนื่องจากว่ามีอาการบาดเจ็บนะครับ ทางฝั่งลิเวอร์พูลฟิลิปคูตินโญ่เพลย์เมเกอร์คนสำคัญจะไม่ได้ลงสนามเนื่องจากว่าติดโทษแบนแต่ว่าจอร์แดนเฮนเดอร์สันหรือว่าอดัมลานานาซึ่งก่อนหน้านี้มีข่าวออกมาบอกนะครับว่ามีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยตอนนี้ตรวจสอบแล้วน่าจะฟิตทันลงเป็นตัวจริงให้กับทีมลิเวอร์พูลได้ Where are you from?
Dublin.
Dublin?
Yeah.
And what do you think about the game tonight? Who's gonna win?
Well, hopefully Manchester United. Yeah.
Who's gonna score, you think?
Mata.
Mata.
Yeah.
Alright. Okay, thank you. คุณผู้ชมครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ด ที่เมืองแมนเชสเตอร์ประเทศอังกฤษนะครับซึ่งสนามโอลด์แทฟฟอร์ดแห่งนี้ล่าสุดเว็บไซต์ Visit Britain ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวประเทศอังกฤษเนี่ยได้เผยผลสำรวจออกมานะครับว่าโอลด์แทฟฟอร์ดเป็นอันดับหนึ่งในสนามฟุตบอลที่มีแฟนบอลเข้ามาชม ทีมที่ตนเองรักนั้นมากที่สุดนะครับเทียบคู่กับอาร์เซนอลซึ่งฟุตบอลนัดนี้ต้องบอกว่ามีจุดพิเศษ 1 จุดครับคือจะคิกออฟกันในเวลา 17:30 น.ตามเวลาที่อังกฤษซึ่งเป็นช่วงเวลาเย็นซึ่งไม่ได้คิกออฟเวลานี้มานานกว่า 10 ปีแล้วนะครับเนื่องจากว่าที่ผ่านมากลัวว่าจะมีการดื่มเบียร์ดื่มสุรากันแล้วก็เมากันในช่วงเย็นจนเกินไปแต่ว่านัดนี้ก็ตัดสินใจมาคิกออฟในช่วงเย็นอีกจนได้ ซึ่งต้องบอกนะครับว่าศึกแดงเดือดนัดนี้เกิดขึ้นท่ามกลางความไม่พอใจของแฟนบอลครับเนื่องจากว่าทั้งแฟนแมนยูและแฟนลิเวอร์พูลดูจะไม่ค่อยพอใจผลงานในสนามของทั้งสองทีมสักเท่าไหร่แต่ว่าแน่นอนครับศึกแดงเดือดก็ยังคงเป็นศึกแดงเดือดอยู่วันยังค่ำนะครับ มีการสำรวจออกมาว่าในช่วง 1 ปีที่ผ่านมา ตรวจสอบจากในเว็บไซต์ Twitter จะพบนะครับว่าช่วงเวลาที่มีคนใช้ Twitter มากที่สุดในอังกฤษคือช่วงที่ฟุตบอลนัดนี้ทำการแข่งขันครับโดยปีที่แล้วตอนที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจังหวะที่ควรมาตาทำประตูได้ถือว่าเป็นวินาทีที่มีคนใช้ Twitter มากที่สุดในประเทศอังกฤษนะครับ ซึ่งก็ต้องติดตามผลงานกันว่าในสนามวันนี้อีก 90 นาทีผลจะออกมาเป็นอย่างไรและบรรยากาศนั้นจะคึกคักแค่ไหนครับ Noppatjak Attanon เนชั่นทีวี รายงานจากเมืองแมนเชสเตอร์ประเทศอังกฤษครับ